XLS เกียร์ออโต้ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้ใส่ชุดไว้หล่อๆเลยค่ะ ด้านบนใส่สกู๊ปทรงสูงรูปมามาสแตงกระจังหน้าใส่แรปเตอร์ วี หก สีดำขอบแดงเพิ่มไฟสีขาวใส่ข้อไฟให้ครบเลยค่ะ กันชนหน้าชุดวายทำเป็นสีดำตัดแดงค่ะ คิ้วล้อมาครบเลย ล้อแม็กใส่ไซส์ ยี่สิบ ออฟเซ็ต ลบ สิบแปด สีดำขอบแดงยาง สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เปลี่ยนปีกนก วาย โอ เอ็น จี ด้วยบันไดข้างเป็นงานของ ที ดับเบิลยู ไอ พร้อมกับตัวไฟบันไดด้วยนะคะ เบ้ารองมือกันสาดติดให้ครบข้อฝาถังใส่ให้ครบเลยค่ะ ด้านท้ายของตัวรถมีบันไดเหยียบท้ายให้เรียบร้อยค่ะ ข้อไฟท้ายอักษรเลนเจอร์กันชนท้ายมาครบเลยกล้องถอยหลังมาให้แล้วจากโรงงานค่ะ ใครสนใจอยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยค่ะที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของส้มจี๊ดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ